สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมตาวุฒิเหลืองสมบูรณ์ CEO บลจ. Jitta Wealth นะครับ ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากนะครับ เรื่องของการลงทุนระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยในภาพของนักลงทุนจริงก็คือการที่เราลงทุนในทรัพย์สินบางอย่าง แล้วก็ถือแล้วก็ให้เติบโตไปเรื่อยๆได้ แล้วก็มีเงินอยู่ในทรัพย์สินนั้นตลอดเวลาถูกไหมครับ ไม่พยายามจับจังหวะเก็งกำไรเข้าออกโยกย้ายทรัพย์สินไปมา หรือไปลงทุนในทรัพย์สินที่มันมีโอกาสที่จะ สูญหายหรือหมดตัวในอนาคตนะครับ ส่วนที่หลายๆคนอาจสงสัยว่าเอ้ยแล้วเวลาไปฟังบางคนพูดว่าลงทุนระยะยาวก็คือ buy and hold เนี่ยไปถือไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องขายเลยบางท่านนักลงทุนอาจจะถือหุ้นบางตัวเป็น 10-20 ปี แล้วพอร์ตโตขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วจิตตะ ที่มีการลงทุนแบบ thematic เนี่ยที่มีการปรับพอร์ตทุก 3 เดือนเนี่ยเอ๊ะตกลงมันใช่การลงทุนระยะยาวจริงหรือไม่นะครับ จริงๆก็ต้องบอกนะครับว่าในภาพของการลงทุนจริงๆแล้วครับสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการลงทุนในกลยุทธ์สักอย่างหนึ่งที่มองว่ากลยุทธ์เนี่ยจะสร้างผลตอบแทนระยะยาว หรือทำให้พอร์ตเติบโตไปได้เรื่อยๆ อันนี้ผมมองว่ามันคือคอนเซปต์ของการลงทุนระยะยาว ส่วนกลยุทธ์วิธีการไส้ในเนี่ยเราสามารถแบ่งไปได้หลายแบบนะครับ เช่นว่าเอ้ยเราอาจจะถือหุ้นน้อยตัว แล้วโฟกัสมันดีๆ ศึกษาตีแตกเลือกหุ้นที่เป็น super stock มีการขยายธุรกิจและเติบโตไปเรื่อยๆก็ได้ แล้วเราก็ค่อยดูว่าธุรกิจยังมีการเติบโตเราก็ถือไปถูกไหมครับ กับอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆกับตัวที่เราบริหารจัดการใน Jitta Wealth ให้ทั้งตัว Jitta Ranking หรือ Thematic เรามองว่าภาพของหลักการคือข้อดีของ AI algorithm คือเราสามารถวิเคราะห์ asset จำนวนมากได้พร้อมๆกัน อย่างหุ้นเราอาจจะวิเคราะห์หุ้นได้เป็นหมื่นหุ้นพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีกว่าก็คือการที่เลือกถือหุ้น แล้วมีการปรับพอร์ต แล้วก็มองว่าเงินควรจะไปลงทุนในหุ้น หรือทรัพย์สินที่มีโอกาสการเติบโตสูงสุดณปัจจุบัน เรามี learning curve มาเยอะระดับหนึ่งนะครับ จริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของ Thematic Optimize เนาะเรามีตั้งแต่ Jitta Ranking ที่สมัยก่อนเราก็เคยมองเรื่องของการปรับพอร์ตปีละครั้งก็เพียงพอนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่เราได้บริหารจัดการเงินลงทุนไป เรามีข้อมูลที่กลับมาเป็น feedback loop ให้เราแล้วมันเห็นชัดเจนว่าอะไรครับ ว่าการที่เรารีวิวพอร์ตทุก 3 เดือนเนี่ย เพราะว่า 1 ก็คืองบการเงินของทุกๆ บริษัทเนี่ยมันมีการอัปเดตทุก 3 เดือน เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถวิเคราะห์หุ้นได้พร้อมๆ กันเยอะๆ เราสามารถที่จะโยกย้ายเงินลงทุนไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสการเติบโตสูงสุดได้ถูกไหมครับอ่ะเช่นเดียวกันเราแล้วพอเราได้ learning curve ตรงนั้นเนี่ยเราลองทำ back test ในการปรับพอร์ตของ Jitta Ranking ก่อนนะครับ 1 เดือน โทษทีครับ1เดือน 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน 9 เดือนอะไรแบบนี้เราก็ทำมาแล้วก็พบว่าจุดที่มัน optimum จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือประมาณ 3 เดือนนะครับซึ่งตรงนี้ตอนที่เราทำ Thematic Optimize เราก็มีการทดลอง backtest หรือทำเหมือนกันเราก็พบว่าการปรับพอร์ต 3 เดือนเนี่ยมันก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในระยะยาว คือจริงๆแล้วตัว Thematic ที่ Jitta Wealth เปิดให้บริการตอนแรกเนี่ยก็คือ Thematic DIY นะครับ Do it yourself ก็คือให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเลือกลงทุนในธีม Mega Trend ที่สนใจได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยนักลงทุนหลายๆคนอยากลงธีมหลายๆธีมที่มันอยู่ต่างประเทศหรือเป็นธีมแห่งอนาคตนะครับทีนี้พอทำตัว Thematic ตัว DIY ไปเรื่อยๆเนี่ยก็พบว่าปัญหาใหญ่ของนักลงทุนก็คือว่าพยายามจะคิดอยู่ตลอดว่าตอนนี้ควรลงธีมอะไรดีควรจะทำยังไงแล้วทางทีมงานก็จะเห็นว่าการทำแบบนั้นหรือคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยมาเลือกธีมปรับธีมหรืออะไรไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วในระยะยาวครับ return มันจะยิ่งแย่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้ไม่น่าจะดีแล้วน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านะครับถ้าหลายๆคนไม่รู้จะเลือกธีมอะไรก็มาให้ตัว Jitta Wealth เลือกให้นะครับเราก็เลยไปสร้างอัลกอริทึมมาแล้วก็มองว่า ถ้าอัลกอริทึมนี้จะทำงานได้ดีตามวัตถุประสงค์ก็คือมันควรจะเลือกหุ้นแล้วผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยดีกว่านักลงทุนที่ไปเลือกหุ้นเลือกธีมต่างๆด้วยตนเองนะครับซึ่งคำว่าดีกว่าจริงๆเนี่ยมันก็คืออย่างน้อยเนี่ยชนะคน 50% ที่เลือกก็โอเคแล้วถูกไหมครับแต่ว่าพอเราทำ test ตัว Thematic Optimize เนี่ยเราก็พบว่ามันก็ได้ดีกว่าประมาณ 90% ของรูปแบบที่เลือกทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้เราก็พยายามมีวิธีคิดหลายๆแบบแล้วก็การ bias หลายๆอย่างแล้วเพื่อให้เห็นว่าเอ้ยการที่ Thematic Optimize เลือกลงทุนให้กับคนไปเลือกแบบสุ่มเนี่ยสุดท้ายแล้ว Thematic Optimize เนี่ยมีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาวสิ่งที่ตัวอัลกอริทึมทำยังเหมือนเดิมก็คือว่าณวันที่ขายเราก็จะมองว่าวันนั้นควรจะต้องขายอะไรออกไปและวันที่ซื้อเราควรจะต้องซื้ออะไรเข้ามาในพอร์ตทีนี้สิ่งที่ทำให้เกิด อะไรคล้ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นก็คือในช่วง gap ตรงนั้นอาจจะเป็น3วันหรือ4วันก็ตามมันมีข้อมูลบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปมันก็ทำให้เอ้ยธีมบางธีมที่เราเคยขายไปมันกลับมาแล้วก็อยู่ใน rank ที่ดี ก็คืออาจจะเป็น4อันดับแรกเราอาจจะซื้อกลับมาใหม่คือ สิ่งที่จะเกิดแบบนี้มันอาจจะเป็นเหมือน สมมติณวันที่ขายแล้วกันครับเราบอกเราเลือก4อันดับธีมบางธีมที่อยู่ในพอร์ตมันอาจจะกลายเป็นอันดับ5ถูกไหมครับและอีก4วันถัดมามันอาจจะกลับมาเป็นอันดับ4มันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถึงบอกว่าตัวหลักการมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมว่า เราขายสิ่งที่เราคิดว่าแย่ที่สุดออกไปแล้วก็ซื้อตัวที่ดีที่สุดเข้ามานะครับทีนี้พอมันมี gap วันกันที่ขายไปแล้วแล้วบางทีกลับมาซื้อใหม่เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ สิ่งที่จะทำให้พอร์ตเหลือศูนย์มากกว่าจริงๆคือกลยุทธ์ของคุณผิดพลาดหรือเปล่าหรือเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ดีหรือเปล่าหรือมันมีความเสี่ยงเยอะเกินไปหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะนั้นถ้ากลับมามองแบบนี้เรามองว่าด้วยภาพใหญ่ของหลักการเนี่ยเราเลือกลงทุนเฉพาะในอุตสาหกรรมที่เป็น megatrend ที่มีการเติบโตอย่างมากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไปดูผลตอบแทนหรือว่าการเติบโตระยะยาวของ asset ที่เป็น megatrend ทั้งหลายเราก็จะรู้ว่าในระยะยาวมันมีการเติบโตขึ้นเพียงแต่ว่าพอมาทรัพย์สินนั้นมันอยู่ในตลาดหุ้นมันก็จะมีช่วงขาขึ้นขาลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องดูก็คือ ในช่วงบางช่วงขาลงเราปรับพอร์ตแล้วไปซื้อตัวใหม่ก็ขาดทุนถูกไหมครับแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับต่อให้เราไม่ปรับพอร์ตแล้วไปซื้อตัวใหม่ซื้อตัวถือตัวเดิมอยู่ก็อาจจะขาดทุนไม่ต่างกันเพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้พอร์ตเหลือศูนย์ได้ก็น่าจะเป็น1คือกลยุทธ์ผิดพลาดไหม2คือ asset ที่ลงทุนถูกต้องไหมเพราะว่าบางครั้งถ้า asset ไม่ถูกต้องสมมุติเราไปลงทุนในหุ้นบางอย่างแล้วแบบเกิดเขาโกงบัญชีหรือว่าธุรกิจเจ๊งไปเลยโดน SP อย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเหลือศูนย์จริงแต่ถ้าเราลงทุนในทรัพย์สินที่ดีหรือว่าในอุตสาหกรรมเห็นไหมครับที่ผมพยายามย้ำว่าอุตสาหกรรมเขากำลังเติบโตรายได้ของอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีปีละ 3-40% แบบเนี้ยอันเนี้ยธุรกิจเขาไม่เจ๊งถ้าอุตสาหกรรมเขาไม่เจ๊งราคาหุ้นที่มันขึ้นลงมันคือความผันผวนของราคาหุ้นแต่ระยะยาวถ้าคุณถือครองไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเติบโตไปเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องบอก การที่พอร์ตจะเหลือศูนย์หรือเปล่ามันไม่เกี่ยวกับการที่ปรับพอร์ตตอนขาดทุนยิ่งขาดทุนอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะที่จิตตะพยายามปรับพอร์ตทุก3เดือนเพราะได้ค่าธรรมเนียมซื้อขายอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ต้องบอกนะครับว่า Jitta Wealth เนี่ยเราไม่ได้เป็นโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้นเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ค่าธรรมเนียมซื้อขายสิ่งที่ Jitta Wealth ซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนได้ก็คือค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการและ ทาง Jitta Wealth เองเนี่ยเหมือนที่ทุกคนทราบดีอยู่ mission เราชัดเจนว่าเราพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้ส่วนเพิ่มของพอร์ตหรือได้กำไรมากขึ้นเพราะนั้นอะไรที่ประหยัดได้เราประหยัดอยู่แล้วถ้ามันปรับพอร์ต1ปีแล้วดีกว่าเราไปแน่นอนถูกไหมครับแต่สิ่งที่เราพิสูจน์แล้วว่าอ้าวก็ถ้าปรับพอร์ต3เดือนแล้วดีกับนักลงทุนมากกว่าเมื่อมันเน็ตค่า fee หรืออะไรแล้วเราก็ควรปรับพอร์ต3เดือนถูกไหมครับอันนี้ผมว่าก็ดีด้วยเพราะว่าก็มองว่า Jitta Wealth สามารถทำงานโดยไม่ถูกแทรกแซงจากการมี conflict of interest หรืออะไรก็ตามที่บอกว่าเอ้ยเราต้องพยายามปรับพอร์ตบ่อยๆอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับเราตัดสินใจ base จากว่าผู้ลงทุนควรจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดระยะยาวต้องปรับพอร์ตบ่อยแค่ไหนเราก็ทำตามนั้นครับ อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่า เราลงทุนในหุ้น 100% นะครับอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Thematic Optimize Jitta Ranking หรือคนที่ลงทุนหุ้น 100% ส่วนมากจะต้องเจอปีแย่ๆแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันมี market risk ถูกไหมครับก็คือถ้าคุณถือ หุ้น 100% ในพอร์ตแล้วหุ้นลงหมดมันไม่มีทางที่พอร์ตคุณจะไม่ลงถูกไหมอันนี้ชัดเจนสุดท้ายก็เราพิสูจน์มาแล้วว่าคนที่ถือผ่านทั้งช่วงขึ้นและลงแบบเนี้ยระยะยาวผลตอบแทนจะดีกว่าคนที่พยายามเข้าออกตลาดเช่นเฮ้ยตลาดจะตกและเก็งว่าน่าจะตกเยอะแน่นอนก็ขายออกไปเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยมันก็เลยมีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าคนที่ตัดสินใจแค่ครั้งเดียวคือตัดสินใจแล้วว่าจะลงทุนหุ้นตลอดเวลาแล้วก็อยู่กับมันไม่ว่าจะขึ้นจะลงเพราะระยะยาวตลาดหุ้นเป็นขาขึ้นเนี่ยจะทำผลตอบแทนโดยเฉลี่ยได้ดีกว่าคนที่พยายามจับจังหวะเข้าๆออกๆไปเรื่อยๆเพราะการตัดสินใจเข้าๆออกไปเรื่อยๆอ่ะคุณมีโอกาสผิดพลาดสูงมากเพราะฉะนั้นด้วยแนวคิดแบบนี้ก็ต้องกลับมาว่าตัว Jitta Ranking เองหรือ Thematic Optimize เองเนี่ยเราลงทุนหุ้นตลอดเวลาเพราะนั้นถ้าตลาดหุ้นตกเราก็จะตกด้วยอย่างปีนี้จริงๆถ้าใครไปดูก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยตลาดหุ้นก็ตกกันทั่วหน้านะครับอาจจะมีตลาดไทยที่ไม่ได้ตกปีที่แล้วนะครับ2022 ตลาดอเมริกาจีนอะไรต่างๆก็ตกหมดนะครับตลาดหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีก็จะตกลงค่อนข้างเยอะมากๆเพราะคนก็อาจจะมีความแพนิคหลายๆอย่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัว Thematic Optimize ก็เลยลงเยอะกว่าเพื่อนนะครับเพราะมันเป็นการลงในอุตสาหกรรม Mega Trend ทั้งหลายแต่ถ้าเรามองในจุดหนึ่งก็คือการลงทุนในอุตสาหกรรม Mega Trend มันมีความผันผวนที่สูงกว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมปกติอยู่แล้วแต่ความผันผวนที่สูงเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้กลับมาก็คือโอกาสการเติบโตที่สูงด้วยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะลงทุนระยะยาวไปกับอุตสาหกรรมแบบนี้แล้วมันเติบโตแน่ตอนที่ราคาลงมันน่าจะเป็นช่วงลดราคาแล้วคุณควรลงทุนเพิ่มมากกว่าไม่มีความจำเป็นต้องกลัวว่าทำไมปีนี้มันตกเยอะจังถ้าเราจะมองจริงๆว่าตลาดหุ้นมันตกเยอะหรือพอร์ตตกเยอะเนี่ยถ้าเรามองในมุมมองนักลงทุนระยะยาวมันควรจะเป็นช่วงเวลาที่ เราควรจะโลภไม่ใช่ช่วงเวลาที่เรากลัวนะครับว่าเฮ้ย มันจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกในปี 2 ปีข้างหน้าแหละที่แบบดัชนีหลักๆตกพร้อมกันเยอะขนาดนี้หุ้นเทคจะตกเยอะขนาดนี้คุณควรจะคว้าโอกาสไว้บ้างนะครับไม่ใช่กลัวอย่างเดียว ครับ อย่างที่เราได้พูดไปแล้วผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าในปีนี้จริงๆเนี่ยหุ้นในเฉพาะกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมของเมกะเทรนด์อนาคตต่างๆหุ้นเทคพวกเนี้ยก็จะมีการตกลงที่เยอะมากๆอย่างดัชนี NASDAQ สมมติมองเป็นตัวแทนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็อาจจะตกลงสักประมาณ 30% นะครับเพราะนั้นโดยเฉลี่ยของผลตอบแทนของนักลงทุนในที่ลงทุนใน Thematic Optimize ที่ทั้งหมดในปีที่ผ่านมาที่ลงทุนเต็มปีนะครับจากต้นปีจนถึงสิ้นปี 2565 เนี่ยเฉลี่ยผลตอบแทนก็จะอยู่ที่ประมาณลบ 8.62% นะครับซึ่งก็ถ้าเทียบกับดัชนี NASDAQ เราก็แพ้อยู่นิดนึงนะครับพอสมควรแต่ว่าถ้ามองในภาพใหญ่ๆมากขึ้นด้วยคือเทียบกับกองทุนอื่นๆที่ลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหลากหลายเช่นเดียวกันเนี่ยจริงๆถ้าเทียบกับกองที่ลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเหมือนกันเนี่ยครับผลงานหรือผลตอบแทน Thematic Optimize ในปี 2565 ที่ผ่านมาถือว่าจริงๆก็อยู่ในระดับปกตินะครับก็ค่อนข้างดีกว่ากองทุนที่ลงเทคโนโลยีจำนวนมากด้วยซ้ำแต่สิ่งที่จะบอกว่า เราโฟกัสก็คือผลตอบแทนระยะยาวแต่อันนี้คือมาเพื่อตอบคำถามว่านักลงทุนอาจจะเป็นห่วงว่าปี 2565 ตกเยอะเหลือเกินก็เลยอยากจะบอกว่าในมุมเนี้ยจริงๆก็หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีตกหมดและกองทุนที่ลงทุนด้านเทคโนโลยีก็ตกหมดในปีที่แย่แบบนี้จริงๆตัว Thematic Optimize ก็ยังประคองตัวได้ระดับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าถ้าเราลงทุนยาวๆผ่านทั้งช่วงขาขึ้นขาลงแล้วเนี่ยตัวผลตอบแทนของ Thematic Optimize เมื่อเทียบกับกองทุนอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็ขอตอบแยกนะครับอย่าง2ส่วนนะส่วนแรกถามว่าถ้าจะทำได้ไหมก็ตอบว่าทางด้านเทคนิคเนี่ยมันสามารถทำได้อยู่แล้วแหละเป็น option ให้นักลงทุนเลือกได้ว่าจะปรับพอร์ตตามหรือไม่ปรับพอร์ตนะครับแต่คำถามที่2ว่าสมควรทำไหมอันเนี้ยก็จะต้องตอบว่าถ้าเพื่อประโยชน์สูงสุดของนักลงทุนเนี่ยไม่ได้สมควรทำซึ่งมันก็เป็นตัว key อันแรกที่ทำให้เราเนี่ยมาพัฒนาตัวอัลกอริทึม Thematic Optimize เพื่อช่วยให้คนสามารถลงทุนใน Mega Trend ได้โดยที่ไม่วุ่นวายแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการไปเลือกเองแล้วก็สบายใจได้ว่าอย่างน้อยเราก็รู้ว่าระยะยาวถ้า Thematic Optimize เลือกให้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่าเสียแบบนั้นครับ ข้อดีของการ DCA นะครับจริงไม่ใช่แค่ Thematic Optimize นะครับคือมันเป็นหลักการที่พิสูจน์มาแล้วว่าถ้าคุณทำได้อย่างถูกต้องเนี่ยคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่า คนที่ลงทุนแบบไม่มีหลักการไม่มีอะไรเลยแล้วก็การลงทุน DCA จริงๆถ้ามองในมุมหนึ่งมันก็คือการพยายามออมเงินไปเรื่อยๆแต่ว่าคุณไปออมในทรัพย์สินที่มันเติบโตได้สูงกว่าธนาคารมันอาจจะผันผวนบ้างแต่อย่างคุณสมมติออมในดัชนีหุ้นอาจจะได้ 6-8% ต่อปีระยะยาวเนี่ยสุดท้ายวิธีนี้การที่คุณไม่ต้องจับจังหวะเลยบางปีคุณอาจจะ ลงในตอนหุ้นขึ้นบางปีตอนหุ้นลงแต่ระยะยาวคุณจะได้ประโยชน์จากการลงแบบนี้อยู่แล้วนะครับถ้าสถิติเดิมยังอยู่คือจำนวนปีที่หุ้นขึ้นมากกว่าหุ้นลงนะครับสุดท้ายคุณจะได้ผลตอบแทนที่เป็น positive value แล้วพอร์ตมันก็จะค่อยๆโตไปเองนะครับ การ DCA เนี่ยหลายๆคนที่อาจจะ DCA ในช่วงปีที่ผ่านมา 2565 แล้วมันอาจจะเป็นช่วงตลาดขาลงบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย พอหุ้นตกแล้วเราใส่เงินไปอีกแล้วมันก็ตกอีกนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าส่วนมากเนี่ยเวลาเราคิดอย่างนี้เพราะเราพยายามมองภาพ snapshot ซื้อสั้นๆเกินไปแต่ความเป็นจริงเวลาที่เขาพิสูจน์ทฤษฎี DCA เนี่ย หมายความว่าคุณควรจะ DCA ทั้งขาขึ้นขาลงเพราะว่าถ้าเรามองขาเดียวว่าเฮ้ยตอนปีที่ลงเราลงมันก็จะยิ่งลงเหมือนเงินใหม่ก็ยิ่งขาดทุนไปนะครับแต่อย่าลืมว่าในช่วงปีขาขึ้นเนี่ยยิ่งเราลงมันก็จะยิ่งเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นกลับมาเรื่องเดิม DCA คือการวิธีการที่เราค่อยๆออมเงินระยะยาวแล้วเราลงทุนแบบไม่จับจังหวะตลาดเพราะเรารู้ว่าระยะยาวตลาดมันเป็นขาขึ้นใครที่มีคำถามข้อสงสัย feedback อะไรก็สามารถติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจที่จะอ่านข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆของ Jitta Wealth นะครับนโยบายการลงทุนหลักการความรู้ต่างๆเนี่ยก็สามารถติดตามหาข้อมูล Jitta Wealth ได้ที่หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Jitta Wealth Official ของเราที่เข้าไปพูดคุยกับเราและนักลงทุนต่างๆได้นะครับตัว LINE นะครับ Official @Jitta Wealth ของเรานะครับหรือว่าทีมงาน support ของเรานะครับเบอร์โทรศัพท์ 024608888 ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำและก็หลักการลงทุนที่ดีกับทุกท่านเสมอนะครับ